สวัสดีครับ ผมช่างแบงค์บูชะศิลป์นะฮะ ช่างปั้นพ่อแก่ฤาษีตามแรงครู เพจบูชะศิลป์ช่างปั้นพ่อแก่นะครับผม วันนี้ผมก็มาตอบคำถามหลาย ๆ ท่านที่สงสัยและถามกันเข้ามาในคลิป ที่ตอบคำถามว่าคนเกิดวันพฤหัสควรบูชาปู่อะไรดีนะฮะ วันนี้ก็จะมาแนะนำประจำวันนะครับผม แต่ ผมบอกก่อนอย่างนี้บอกอย่างนี้ก่อนนะครับผมว่า แต่ละคนไม่ว่าจะเกิดวันอะไรนะฮะ ไม่ใช่หลักสำคัญนะที่จะบูชาปู่ฤาษี แล้วก็ปู่ตนใด ๆ นะครับ ทุกคนสามารถบูชาได้ทุกตนนะครับ ขึ้นอยู่ว่าครูเราจะเป็นองค์ใด ไม่ได้เกี่ยวกับวันเกิดเป็นหลักนะครับ อย่างเช่นบางคนเขามีองค์ครูประจำตัวอยู่แล้วก็สามารถบูชาองค์ครูประจำตัวไม่ได้ผิดอะไร ทั้งนี้ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเป็นคำแนะนำในมุมมองของช่างแบงค์บูชศิลป์ของตัวผมนะฮะจากประสบการณ์ที่ปั้นมา10 กว่าปีนะครับผม แล้วบวกกับในความรู้สึกและแรงครูนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่ได้ยึดจากตำราใดนะครับผมเป็นแรงครูที่ผมรู้สึกจากการปั้นมาตลอดนะครับผม เป็นคำแนะนำนะอ่ะตกลงตามนี้นะครับ ทุกคนสามารถบูชาได้ทุกครูนะ แต่อันนี้เป็นเพียงคำแนะนำสำหรับท่านที่ ยังไม่รู้และอยากจะบูชา อยากจะรู้ไว้ว่าเกิดวันนี้ต้องการบูชาอะไร มาครับ มาเริ่มกันครับผมอ่ะก่อนจะเริ่มผมฝากกดใจนะครับผมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับป่ะ คนเกิดเริ่มจากวันอาทิตย์นะครับผมคนเกิดวันอาทิตย์นะฮะ จะเหมาะกับองค์ปู่ฤาษี ตาไฟนะครับผมในคำแนะนำของบูชศิลป์เรานะฮะปู่ฤาษีตาไฟจะค่อนข้างเหมาะนะครับ เป็นองค์ปู่ที่ เกื้อหนุนเรื่องโชคชะตาดวงชะตา แล้วก็ พิธีกรรม จะเหมาะนะครับผมสำหรับปู่ฤาษีตาไฟกับวันอาทิตย์นะครับอ่ะมาวันถัดไปนะครับ วันจันทร์นะฮะ วันจันทร์เนี่ยฤาษีที่ผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำเป็นปู่ฤาษีกระยาโกฏนะครับ หรือปู่ฤาษีหน้ากวางนะครับ ผมเป็นปู่แห่งความอุดมสมบูรณ์ อุดมสุขนะครับ องค์นี้สามารถหาบูชากันได้นะฮะหรือสั่งปั้นที่บูชศิลป์ก็ได้นะครับ แต่ว่าปู่หน้ากวางเนี่ยจะค่อนข้าง หลายๆคนนะฮะที่เพิ่งมาบูชาแรกๆนะครับ อาจจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะฮะ ก็คือปู่ฤาษีหน้ากวางนะครับ ที่เข้าใจง่ายๆนะครับ หรือปู่ฤาษีกาลยโกฏโอเคครับ ผมไปต่อที่วันอังคารครับ วันอังคารเนี่ย เป็นวันเดียวกับผมนะฮะผมก็จะมีแนะนำอยู่2องค์นะครับผมที่ต้องมีบูชานะฮะควรมีบูชาดีกว่าไม่ใช่ต้องมีควรมีบูชา องค์แรกก็คือปู่ฤาษีคเนศนะครับ หรือพระพิฆเนศปางที่เป็นฤาษีนะครับผมอันนี้จะเหมาะกับคนวันอังคารมากถึงมากที่สุดนะฮะ สำหรับตัวผมนะนี่อย่างเหมาะเลยครับผมเพราะทำงานเกี่ยวกับด้านศิลปะด้วย แต่เป็นปู่คเนศจะบูชาเป็นพระพิฆเนศอยู่แล้วก็ได้นะฮะ หรือถ้าใครยังไม่มีอยากได้เป็นภาคฤาษีก็ได้เช่นกันนะฮะแนะนำเลยฮะปู่ฤาษีพระพิฆเนศของทางบูชศิลป์เนี่ยทีเด็ดเลยฮะ แนะนำ แล้วก็อีกหนึ่งองค์นะครับ วันอังคารเนี่ยผมจะแนะนำ2องค์ก็คืออีกองค์หนึ่งก็จะเป็นปู่ฤาษีบรมครู108นะฮะองค์เนี้ย จริงๆอ่ะทุกๆคนเกิดวันไหนก็สามารถบูชาได้นะจริงๆก็เหมาะเกือบทุกวันนะฮะปู่ฤาษีบรมครู108คืออะไร พ่อใหญ่108นะฮะเปรียบเสมือนการบูชาแทนองค์ฤาษีทั้ง108ตนทั้งมวลนะฮะจึงเหมาะครับเหมือนบูชาองค์เดียวแล้วครบจบในองค์เดียวนะฮะก็เลยแต่ว่าวันอังคารเนี่ยจะค่อนข้างเหมาะหน่อย ในแรงครูในความรู้สึกที่ผม รู้สึกนะครับผมแล้วก็วันพุธนะครับ อันนี้ผมจะรวบเป็นพุธกลางวันกลางคืนนะฮะเพราะว่าผมจะ ไม่ได้เป็นโหราศาสตร์จ๋าขนาดนั้นที่จะแบ่งเป็นพุธกลางวันกลางคืนนะครับผมเหมารวมเป็นวันพุธเลยนะ ที่ผมแนะนำขอแนะนำเป็นปู่ภุชงค์นาคราชนะครับหรือปู่ฤาษีที่เป็นเศียรพญานาคอะครับผม เสียไม่ใช่เป็นหน้าพญานาคนะจะเป็นปู่ฤาษีที่เป็นพญานาคอะจะมีอยู่2องค์ที่แบบชัดๆนะครับก็คือปู่ฤาษีที่เป็นหน้าพญานาคอันนั้นท่านจะชื่ออะไรผมจำไม่ได้ผมขออภัยนะ <laughs> ต้องเพราะไม่ค่อยได้ปั้นเท่าไหร่องค์นั้นกับปู่ภุชงค์ก็คือเป็นหน้าปู่ธรรมดาแล้วเศียรยอดชฎาด้านบนจะเป็นหัวพญานาคนะครับ อันนั้นปู่ภุชงค์นาคราชจะเป็น ปู่ฤาษีแห่งความร่ำรวยมั่งคั่งไหลลื่น นะครับผมแล้วก็แน่นอนนะฮะหลายๆคนบูชาเรื่องโชคลาภนะ ปู่ภุชงค์นาคราชนะครับผมก็จะเหมาะกับคนเกิดวันพุธนะครับ อันนี้เป็นคำแนะนำนะแล้วก็วันพฤหัสแน่นอนฮะวันพฤหัสเนี่ย วันครูเนาะสามารถบูชาได้ทุกๆองค์ทุกฤาษีเลยเหมาะทุกองค์แต่ถ้าให้ผมเลือกมา1องค์นะฮะอย่างที่ผมทำคลิปไว้นะครับผมคลิปก่อนหน้านี้ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะฮะ เป็นฤาษีนารอดนะครับผมเพราะอะไรเพราะฤาษีนารอดเนี่ยเปรียบเสมือนครูของฤาษีทุกๆตนนะฮะแน่นอนนะฮะคนจะในวงการนอกวงการถ้ารู้จักปู่ฤาษีพ่อแก่นะ มักจะได้ยินปู่ฤาษีนารอดนะครับผม ท่านมีชื่อเสียงนะฮะก็แนะนำเป็นปู่นารอดนะครับจะเหมาะกับคนวันพฤหัสบดี วันศุกร์นะครับผมวันศุกร์นี้ผมแนะนำเป็นปู่ฤาษีนารายณ์ปู่ฤาษีนารายณ์จะภาคเต็มภาคหรือว่าเป็นภาคฤาษีธรรมดาก็ได้นะครับผม ถ้าภาคฤาษีธรรมดา ท่านจะค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะก็เปรียบเสมือนร่างอวตารของปู่ พระนารายณ์นะครับผมในตำนานกล่าวไว้อย่างนั้นนะฮะปู่ฤาษีนารายณ์เนี่ย ทรงอิทธิฤทธิ์นะครับผมค่อนข้างครอบคลุมเลยนะฮะ แล้วก็ยิ่งใครมีโอกาสแล้วก็แรงครูใครตรงกับ ปู่นารายณ์เต็มภาคเนี่ยจะยิ่งดีมากเลยครับเต็มภาคคืออะไรเต็มภาคคือปู่ฤาษีนารายณ์ที่มีสี่กรสี่แขนถือสาตาทั้งสี่นะครับผมก็จะมีคันศรสังจักรนะครับผม ก็จะ เหมาะอย่างยิ่ง นะสำหรับปู่ฤาษีนารายณ์คนเกิดวันศุกร์นะครับผมส่วนวันเสาร์เนี่ยจะค่อนข้าง ฉีกหน่อยฉีกหน่อยวันเสาร์นี้จะฉีกนิดหน่อยนะฮะก็คือจะไปทางดุเลย องค์ในความรู้สึกผมที่ต้องแนะนำนะครับผมจะมีมา3องค์ปู่นะครับผมเริ่มจากทางฤาษีก็แนะนำเป็นปู่เพชรฉลูกันนะฮะ ครูฤาษีสายช่างหรือว่าสายพระเวทนะครับผม ส่วนใหญ่วันเสาร์จะค่อนข้างเหมาะกับสายเวทนะสายเวทสายอาคมเนี้ยจะเหมาะมากเลยในความรู้สึกแล้วก็เท่าที่ผมปั้นมาส่วนใหญ่ก็คนเกิดวันเสาร์นะมักจะบูชากับหนีไม่พ้น3องค์เนี้ยนะ ปู่เพชรฉลูกันหนึ่งใช่ไหมครับผมองค์ที่2คือปู่เจ้าสมิงพรายอันเนี้ยถ้าปู่เจ้าสมิงพรายเป็นสายอาคมสายเวทอยู่แล้วนะ หรือถ้าไม่ใช่ก็ได้นะสามารถบูชาเพื่อไปปกป้องคุ้มครองก็ได้นะครับผมเพราะท่านเป็นสายเสน่ห์สายเมตตานะครับผม ปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ย เหมาะอย่างยิ่งเลยสำหรับคนเกิดวันเสาร์ปู่เจ้าสมิงพรายก็คือปู่น้าเสือนะ อ่ะเผื่อสับสนกันนะครับมีผมเคยทำคลิปหนึ่งในช่องแดงนะแล้วมี คนมาคอมเมนต์นะครับผมว่าประมาณว่า ปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ยไม่ใช่หน้าเสือถ้าหน้าเสือต้องเป็นปู่กาฬสิทธิ์จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะปู่หน้าเสือในฤาษีชั้นเทพนะครับ10ตนน่ะจะมี2องค์นะ จริงๆมี3ด้วยจริงๆมี3ด้วยที่เป็นหน้าเสือแต่ว่าที่จะเด่นๆดังๆที่เราจะรู้จักกันก็จะเป็นปู่เจ้าสมิงพรายกับปู่กาฬสิทธิ์ถามว่าต่างกันยังไง ปู่กาฬสิทธิ์เนี่ยจะเป็นเสือร่างใหญ่จะเป็นทางร่างเสือเลยนะครับผมร่างใหญ่แล้วก็ทรงเครื่องนะครับหมายถึง คลองเขาเรียกว่าฉลองพระองค์แล้วก็ทรงเครื่องอ่ะเต็มยศนะครับอันนี้พูดถึงรูปกายนะครับผมความแตกต่าง แล้วก็เป็นฤาษีชั้นเทพเช่นกันส่วนปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ยท่านมีทั้งร่างมนุษย์แล้วก็ร่างหน้าเสือนะครับผมในความหมายของคำว่าสมิงนะครับผมเหมือนเสือสมิงอ่ะ ก็ในภาคที่เป็นหน้าเสือนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับผมจะเป็นเพียง หน้าเสือแล้วก็ร่างมนุษย์ ผมฤาษีภาคฤาษีนะครับผมจะไม่ได้นุ่งทรงเครื่องอะไรเท่าปู่กาฬสิทธิ์นะครับผมเปรียบเสมือนว่าปู่ฤาษีที่อยู่ในป่าครับปู่ฤาษีที่อยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้านะครับผมอารมณ์ประมาณนั้นนะพอนึกภาพออกไหมฮะ ก็แนะนำเป็นปู่เจ้าสมิงพรายสำหรับวันเสาร์นะอันนี้จะเหมาะมากๆนะครับใครที่บูชาอยู่แล้ว บูชาให้ดีเลยครับอีกหนึ่งองค์นะฮะที่แนะนำก็คือพระพิราบนะครับผม เป็นหนึ่งใน ฤาษีชั้นสูงครูชั้นสูงไม่ใช่หนึ่งในฤาษีเรียกว่าครูชั้นสูงนะครับ ชั้นสูงมากๆนะครับผมแนะนำว่าให้มีแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะเหมาะนะผมบอกก่อนพระพิราบไม่ใช่ว่าคนเกิดวันเสาร์ก็จะเหมาะเลยนะฮะแต่ถ้าเหมาะที่สุดควรจะเป็นวันไหนก็แนะหนีไม่พ้นวันเสาร์แต่ผมวันอังคารเนี่ยผมก็มีครูบาอาจารย์เป็นพระพิราบเช่นกัน ก็พระพิราบเนี่ยอย่าบูชามั่วซั่วนะครับค่อนข้างแรงนะฮะก็ ต้องแรงครูตรงด้วยนะครับผมสำคัญที่แรงครูนะ โอเคก็ครบไปแล้วนะครับทั้ง7วันนะครับ ใครสงสัยอะไรอีกก็สามารถเข้ามาสอบถามคอมเมนต์สอบถามพูดคุยกันได้นะฮะ ขอบคุณมากครับผม